พี่โชคครับไอ้กันสะบัดเนี่ยมันจะช่วยให้รถเราไม่สะบัดเลยใช่ไหมครับ
ตัวกันสะบัดนะครับไม่ได้หมายความว่าเราติดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีวันจะไม่สะบัดพูดง่ายๆคือผ่อนหนักให้เป็นเบานั่นเองนะครับในกรณีที่มันเกิดอาการขึ้นมาแล้วเราไม่มีสติหรือว่าตกใจครับตัวนี้มันก็จะช่วย save จากที่มันสะบัดแรงๆเนี่ยช่วยให้มันค่อยๆกลับมาตรงขึ้นและให้เราเนี่ยควบคุมรถได้ดีขึ้นนะครับการสะบัดที่เป็น
Okay.
manual แบบนี้เราไม่ได้ปรับความหนืดไว้เลยครับแล้วเราไปวิ่ง104 105แล้วเกิดการสะบัดขึ้นมาเนี่ยการสะบัดมันก็ไม่ทำงานนะครับก็ปรับความหนืดให้มันเหมาะสมกับการใช้งาน Racing Boy นะตัวนี้จะปรับได้อยู่ที่ 21-22 ระดับนะครับในเมืองเนี่ยอาจจะไม่ต้องปรับก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะ safe ก็ปรับไว้สักประมาณ 8-10 ก็พอนะครับเพราะว่าเราใช้ความเร็วต่ำนะครับเราปรับหนืดไปมันก็จะทำให้แฮนด์มันหนืดนะครับเลี้ยวไม่คล่องตัว สมมติว่าเราต้องการที่จะใช้ความเร็วนะครับไปถนนที่มันไม่คุ้นชินละเราคาดว่าเราใช้ความเร็วขึ้นตั้งแต่ 120 ถึง 105 106 เนี่ยเราก็ปรับไปสักประมาณ 15 ถึง 18 ได้เลยสำหรับตัวนี้นะก็จะช่วยได้นะครับคนที่ยังไม่เข้าใจว่าใส่กันสะบัดแล้วมันจะไม่ล้มเลยหรือเปล่าไม่สะบัดเลยหรือเปล่าอันนั้นก็ยังมีอยู่นะถ้าเราดูคลิปของ MotoGP เนี่ยจะเห็นว่ารถแพงขนาดไหนกันสะบัดตัวละไม่รู้กี่ตังค์ก็ยังมีอาการ high side ให้เห็นยังล้มให้เห็นกันอยู่นะครับดังนั้นเราใส่เพื่อช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับตรงนี้เข้าใจตรงกันสำหรับคนที่มองหาอุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยเนี่ยบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับ
Okay.